คนละครึ่งปี 2568 อัปเดตล่าสุดเงื่อนไขใหม่สิทธิพิเศษผู้เสียภาษี วิธีการลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง ยังคงเป็นนโยบายที่ประชาชนนะคะจับตามองอย่างใกล้ชิดสำหรับโครงการคนละครึ่ง รัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีเตรียมปัดฝุ่นกลับมาใช้อีกครั้ง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วนในช่วงปลายปี โดยคาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้เร็วที่สุดในเดือนตุลาคม 2568 ใช้งบประมาณราว 25,000 ล้านบาท นายสิริพงษ์ อังสกุลเกียรติ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยืนยันแนวทางดังกล่าว ผ่านการหารือแล้ว และจะมีการเดินหน้านโยบายนี้อย่างแน่นอน ระหว่างลงพื้นที่ผู้ช่วยผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทย ที่จังหวัดศรีสะเกษนายอนุทินกล่าวปราศรัยว่ารัฐบาลเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว โดยจะเข้าถวายสัตย์และเริ่มทำงานอย่างเป็นทางการวันที่ 24 กันยายน ก่อนที่งบประมาณปี 2569 จะเริ่มต้นวันที่ 1 ตุลาคม ย้ำชัดว่าภายใน 1 เดือนนี้ คนละครึ่งจะถึงมือพี่น้องอย่างแน่นอน เงื่อนไขใหม่นะคะ โดยจะแบ่งสิทธิ์ออกเป็น 2 กลุ่มหลัก ได้แก่ผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ได้สิทธิ์แบบพิเศษ รัฐช่วยจ่าย 60% และประชาชนจ่าย 40% คาดว่ามีสิทธิ์ราว 11 ล้านราย มีแนวทางเพิ่มวงเงินให้สูงกว่าเดิม เช่น 1,200 บาทต่อคน 2 ประชาชนทั่วไปและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใช้สิทธิ์แบบ 50-50 ตามเดิม ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอาจได้สิทธิ์ top up เช่น จากเดิม 300 บาท รัฐเติมให้อีก 700 บาท รวมเป็น 1,000 บาท และสำหรับวิธีการลงทะเบียนนะคะ ประชาชนสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่าน 2 ช่องทางได้แก่ เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com แอปพลิเคชันเป๋าตังต้องผูกกับ G-Wallet และเติมเงินก่อนใช้งาน สำหรับขั้นตอนการติดตั้งและใช้งานแอปเป๋าตัง 1 ดาวน์โหลดจาก App Store หรือ Google Play นะคะ ค้นหาแอปเป๋าตังแล้วกดติดตั้ง เปิดแอปและยินยอมการจัดการข้อมูล เตรียมบัตรประชาชน ถ่ายรูปบัตร กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ รับรหัส OTP ยืนยันตัวตนได้ 2 วิธีนะคะ ที่กรุงไทยเข้าสู่ระบบกรอกรหัส รับ OTP ตั้งพิน สแกนใบหน้า สแกนหน้าตั้งพิน เปิดใช้งาน Touch ID ยอมรับเงื่อนไขการใช้งาน รอระบบตรวจสอบ หากสำเร็จจะแสดงการ์ด G-Wallet บนหน้าจอ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ